นะครับพุ้น ป๊าดโธ่ครับพุ้นน่ะ ปลาขาวครับ 2 ชั่วโมงหนึ่งครับ เพิ่นมาตกนี่ครับนี่ เบิ่งกันครับ เบิ่งกันครับ ปลายังครับ สองตัวเลย
ต้อง
ครับนี่ป๋าเพิ่นจะกลับแล้วครับนี่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงานของป๋ากันนี่ เพิ่นมาแต่ 6 โมงครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมงแล้วครับเนาะ เบิ่งผลงานของป๋า โอ้ นะครับพุ้น ป๊าดโธ่ครับพุ้นน่ะ ปลาขาวครับ 2 ชั่วโมงหนึ่งครับ เพิ่นมาตกนี่ครับนี่ โอ้ ช่างจ้อยก็หัวแต่มาถึงแล้วครับ ป๋าเพิ่นก็จะกลับแล้ว
มาทันทีเด้อ
หมานอยู่ครับ เพิ่นหมานอยู่ครับ เพิ่นว่าตกแค่พอได้ไปลาบครับ
เอาบ่หลาย เอาบ่หลาย
เพิ่นเอาบ่หลายครับ มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะไปเก็บบ้านเก็บซองวันสิ้นปีนะครับเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งสภาพหมายกันครับ แก้มลิงบ้านด่านครับผม ครับ เดี๋ยวช่างจ้อยขอตัวไปลงเบ็ดก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ พบกับผมในช่องช่างจ้อยฟิชชิ่ง หากินทิศตะวันออกครับ มื้อนี้ก็พามาตกปลาครับ หมายแก้มลิง ตอนนี้ก็ได้ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นตะกร้อวิ่งห้าคัน ตะกร้อตายห้าคันครับ เดี๋ยวช่างจ้อยจะให้เบิ่งสภาพหมายครับ ครับ สภาพหมายของเขาก็ได้ แก้มลิงบ้านด่านครับ พี่นพเพิ่นเราก็ได้มาก่อนแล้ว เรามาแต่เช้าแล้วครับนี่ เราก็ได้หลายตัวแล้วพุ้นน่ะ แง่งๆ แง่งๆ เลยครับพุ้น เราได้หลายตัวแล้ว ปลาชินเราก็กลับแล้วครับ เราพอกินแล้วครับ เราได้โล 2 ชั่วโมง เราได้โลกว่าแล้ว ของช่างจ้อยก็กินแล้วครับนี่ กินแล้ว
โอ้ สายย้อนแล้ว
ครับ สายย้อนเมื่อไหร่ครับนี่
คือสายย้อนแล้ว สายย้อนแล้ว
ครับ เดี๋ยวช่างจ้อยไปดึงปลากันครับ เขาดีทุกวัน ว่า
ยาเบ็ด
ฟังอีกถึงบ่ ฟังอีกถึง ถึงบ่ทาง กะมัง จับแรกมาเลยครับ กะมัง
จวด
โอ้ กินบักแฮงหนึ่งครับนี่ โอ้
คู่กันเลย
กินคู่เลยครับนี่ ทีเดียวสองตัวครับนี่ นี่ครับ สองตัวเลย
ยังถึงผมไม่เลย โค้งโค้งยัง ไปอุ้มให้ดอกเนี่ย
โอ้ แนวตักเอามามื้อเนี่ย
ฮะ
แนวตักเอามา มาแล้วครับ อีกหนึ่งแต้ม เดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าจะมีแต้มมีโตใหญ่ๆ บ่ แต่รุ่นนี้ครับ ดึงบ่ได้เซาหรอกครับนี่ หลายโพด
เหยาะๆ อยู่เนาะ
กินสองหลังครับ ได้ตัวหนึ่ง ผมนี่เป็นเวลาเที่ยงแล้วครับนี่ เงียบครับ ตอนเที่ยงนี่แก้มลิงเงียบ เจ้าถิ่นเพิ่นว่าพุ้นแหละ ประมาณบ่ายโมงครึ่งพุ้นแหละ บ่ายโมงพุ้นแหละครับ มันจั่งสิเริ่มกินอีก ตอนเช้าก็กินเรื่อยๆ ครับ มีแต่ปลาน้อย แต่ปลาใหญ่มันก็ขึ้นดีอยู่เด้ครับ แต่มันบ่เอา เบิ่งเจ้าถิ่นเพิ่นนี่ นอนเรียบร้อยครับนี่ <laughs> นอนถ่าเลยครับนี่ โอ้ เอา ปลาหยังล่ะ ปลาหยังล่ะ
หัวแข็งครับ หัวแข็ง
ภาษาไทยเขาเรียกว่า ปลาสร้อยนกเขา
หัวแข็ง
เบิ่งดู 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 โอ้โห มาโชว์ โชว์ โชว์หน่อย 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 โชว์หน่อย
ตัวบักน้อยหน่อย
อ๋อ ครับนี่เพิ่นว่านะพุ่น โอ้ ตอนว่ายครับ ตอนว่ายนี่เริ่มว่ายแล้วครับ เริ่มกินแล้วครับนี่
มันตัวใหญ่เลย เป็นตัวน้อยหน่อย
โอ้ บ่ฟ้าวครับ ปลากินอีกแล้วครับนี่ ตีเสยครับ
บ่ฟ้าว ไปเรื่อย
ไป อึ๊บ โอ้ พุ่นน่ะ นี่ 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 หลังขาวๆ นี่กินแล้วนี่
เอ้า ก็ยังว่ามันกินแล้วยังว่า โอ้ ผมกินปุ๊บก็กินปั๊บเนาะ
เอ้า อีกแล้วครับ อีกแล้วครับ กินรัวๆ อีกแล้ว บ่ายโมงมาแล้ว ดึงถ่าของใหญ่ครับ รับแขก รับแขก ปลารับแขกครับ
ใส่ละตัว โอ้ย ขายหน้าเขาชิบเป่งเลยว่ะ
โอ้ <laughs> มีแต่ก้อนเหยื่อ เอา พุ่น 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 ของข่อยเอาแล้ว ของข่อยเอาแล้ว พุ่น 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 เนี่ย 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 เอาไป เอาไป เร็ว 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 เร็ว
โอ้ย ให้ข่อยอีก
เออ เร็ว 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 นี่ เร็ว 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 ไปอย่างเร็ว เร็ว อันนี้ นี่ นี่ คันสองนี่ คันสองนี่
แม่นบ่
เออ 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 แม่นบ่ แม่นบ่ ฮึด เออ ลอกลันเลย อี
โอ้โห สู้ สู้
สู้บ่
โอ้ สู้
สู้เว้ย สู้เว้ย เอาเลยเว้ย ปลาหยังวะ
สู้ สู้
สู้ปลาหยังวะ
โอ้
ตักบ่ ตักบ่ ตักบ่
โกงแล้ว โกงแล้ว
ตักบ่ ตักบ่
สู้ใช่ปะ
เฮ้ย
เหี้ย
เฮ้ย ปลากินหรือเปล่า ปลากินเปล่า
สู้อยู่ สู้อยู่
ฮะ
ปลาหยังวะ
ปลาหยัง ปลาหยัง เบิ่งคันครับ เบิ่งคัน เบิ่งคัน เบิ่งคันครับ โอ้ ครับ โอ้
โอ้ย พันกันหรือเปล่า
โอ้
ติดเลยขวาง ติดเลยขวาง
ติดไร ติดไรขวาง โอ้ เตรียมสวิงสิตักเลยครับนี่ โอ้ย ตัวกันไว้นี่
ติดเลยขวาง
โอ้ย ตัวกันไว้ ตัวกันไว้ โอ้ย
พูดถึง
ถืกสองตัวครับ โอ้ย เพิ่นว่ามึงพุ่นน่ะ
ติดไรขวาง
โอ้ ติดไรขวางครับ โอ้ย ว่าจะปลาใหญ่เขาเลยครับ ดีใจวัดช่างจ่อยก็ได้ เบิ่งกันครับ เบิ่งกันครับ ปลายังครับ
เจิดแล้ว เจิด เจิด เจิด
เจิดเว้ย เจิด สู้ สู้มือ สู้มือ เอา เอา มึง เอา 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 ปลายัง
เจิดไป เจิดไป
เอา ปลายัง
ขาวหัวแข็ง
โอ้ ปลาหัวแข็งว่ะ มาแล้ว โอ้ เอ้า แต่ก็คือบุญอุ้ยปุ้ยอย่างนี้ปะนี่
อ๋อ เนาะ มันเรื่องศีล
ปาดโธ่ คือมุนอุ้ยปุ้ยแท้ปะนี่ ตายกู โอ้ พาพันเลย โอ้ย เต็มใหญ่ๆ สิบ่ว่าดอกนะ ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งครับ ปลาก็กินเรื่อยๆ อยู่ครับ เสียดายครับผม เหยื่อช่างจ่อยเบิดพอดี เออ นี่คือจะเป็นไม้สุดท้ายแล้วครับนี่ เจ้าถิ่นเพิ่นนั่งหัวเราะ <laughs> ฮือๆๆ อยู่นี่ ของเพิ่นยังบ่เมือครับมัน เหยื่อเพิ่นยังเหลือหลายอยู่ ช่างจ่อยเหยื่อเบิดแล้วครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้กลับแล้วครับ ลุ้นกันอีกหน่อยหนึงครับผม ครับผม ตอนนี้ช่างจ่อยเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เวลาประมาณบ่าย 2 โมงครับ มื้อนี้ปลาเงียบๆ นะครับ ขึ้นดีอยู่
ปลาไปเที่ยวปีใหม่
สงสัยปลาไปเที่ยวปีใหม่เพิ่นว่า เจ้าถิ่นเพิ่นว่า มื้อวานนี่เพิ่นได้ตั้งหลายเลยครับ มื้อวานนี่เพิ่นได้ตั้ง 4 โลครึ่งพุ้น
4 โลอยู่ว่า
เพิ่นได้หลายอยู่มื้อวานนี่
มีจัดมื้อนี้ ปลาไปเที่ยว
นะครับ เพิ่นก็ได้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับนี่ ส่วนมากก็จะเป็นปลาหัวแข็งนะครับ ปลารับแขกครับ ปลาหัวแข็ง
โอ้ย กินมันทั้งเกล็ดทั้งหาง
โอ้
บ่ต้องกลัวเลย กินมันโตเลย ทอดมันโตเลย
พุ่นน่ะเพิ่นว่า
มันค่อยแซ่บ
เออ กำหัวบ่เห็นฮอดหางครับ ปะตู้ ครับสิครับ เออ
นี่แหละทอดทั้งขี้ทั้งเกล็ดเลย
นั่นน่ะเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่า เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานเฮาครับ ของช่างจ่อยมื้อนี้ว่าสิได้หลายได้หน่อยปานใดครับนี่ โอ้ เบิ่งดู เบิ่งดูของเฮาน่ะ ห้วย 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 โอ้ ผมครับ ยังพอได้ทอดอยู่ได้ครับนี่ ผลงานของเฮามื้อนี้ โน่นน่ะ ได้หลายเติบอยู่ครับพุ่น ผู้ใดมักคลิปบ้านๆ หาอยากหากินแบบบ้านเฮาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งก้างกิ้งก้างนี่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยก็ลาไปส่ำนี้เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ